โอ้ ปลอบแต่เจ้าสาวน้องอย่าร้องไห้ เป็นหรือตายพี่ไม่รัง เอ้ย ไปกลางเลย และสตรีหมื่นแสนน้องนาทั่วแดนไกล งามฉันใดพี่ไม่เกี่ยว หญิงคนเดียวเลย พี่ก็ตั้งสัตย์ปฏิญาณสาบานไว้กับน้อง เพราะพี่ข้องใจ นายเอ้ย และพี่ก็กอดยอดพระทูบูชาเชย เพราะสามเชยน้องเป็นที่หนึ่ง อีสาวน้องพึงเข้าใจได้ฟังสารมาลูก โอ้พี่เอ้ย ไม่รู้ และได้ฟังสารว่าหนูไม่รู้ไง นี่เจ้าฟ้าชายมาบอกรัก แม่ป้าพ่อลุงเอ๋ย น้องดีใจนักหนา ในวันนี้พี่ชายจะพายอดใหญ่สู่พารา พาคนดา พาเป็นนาพาคนดี ไปเป็นราชินีที่วังใน ตุนยาโต ถ้าตอนนี้กูก็ลิ้นพันอีตายโหงแล้ว ขึ้นมาแล้ว ไอ้พอหนังอีกาบอง กูก็ลิ้นพันอีตายแล้ว น่ารักพี่น้องแค่นี้มึงแน่ แต่พ่อแม่พี่น้องคนเฒ่าคนแก่ไม่ใช่ก็เก็บกลับ แต่ว่านี่คนหน้าโรงไม่ต้องเกรงใจนะ ถ้าว่าอีกลับ กลับให้พร้อมกันเลย อย่ากลับทีคน กลับให้พร้อม เดินให้พร้อม ยกขึ้นทั้งงานแล้วมาบอกกูสักคำว่าพรือ โว้ นายหรั่ง เรากลับก่อนเว้ย ซอยกูได้กลับกัน <laughs> มึงได้กลับกัน นี่กันแต่ยกขึ้นทีคนสองคนอยู่ กูก็ไม่อ่านเลิกอยู่ดิ พันนี้ตาเราแลน้าสาวนี่เป็นเกณฑ์ว่านี่แกนั่งอยู่สองสามคนตรงนี้ แกหัวคิกๆ อยู่ ใช่ อ๋อ แลน้าสาวนี่เป็นเกณฑ์ ถ้าน้าสาวนี่กลับเที่ยงคืน เลิกเที่ยงคืน น้าสาวนี่กลับเที่ยงคืน เลิกเที่ยงคืน น้าสาวนี่กลับตี 1 กูเลิกตี 1 น้าสาวนี่กลับตี 2 กูเลิกตี 2 น้าสาวนี่กลับตี 4 กูเลิกตั้งแต่แรกเที่ยงคืนนี่ แกหนังพรือรุ่งนี่ต่อเดียวได้แลพี่สุริยา ไอ้พี่สมพงษ์ <laughs> กูก็มั่วเม็ดนี่บ่าวะ เดี๋ยวได้เชิญพี่สมพงษ์ แต่ว่าต่อเดียวเวลาเปิดจอเลย ต่อเดียวเราจัดคอนเสิร์ตเลย เห็นไหมพี่น้อง เอ้า ใครอยากฟังคอนเสิร์ตตบมือหน่อยฮะ มึงไงก็ตบมือใส่ กูเช็คเลยยังกี่คนนี่ เอายังหลายคน ยังหลายคน แต่ว่าหลายคนนี่วงแวงเพแล้วน้อง วงแวงเพ ไม่พรือพี่น้อง หนังเป็นกำลังใจ แต่หนังตะลุงเราก็ไม่ทิ้งเรื่องและให้คนแก่คนแลได้เข้าใจ เพราะบางคนนี่เขาแลนิยายอะ เห็นไหม คนหนังชอบหนังก็ไม่เหมือนกัน ความสามารถความถนัดในหนังก็ไม่เหมือนกันนะ บางคนชอบหลกในเรื่องอะ บางกูมันกูไปนี่กูหลกมุกก่อทางอะ ก็แต่ลือทั่วพี่น้อง แกทุรัส หนังพรเพชรอันอย่ารับเอ้ย มันไปขอเหล้าตายโหงแล้ว มันไปขอตังค์ตายโหงเลย เฉยฮะ คันรับกูคืนเบอร์ 5 แม่กูขอพรือ อันตาเจ้างานจ่ายสองเบอร์ 5 มันรับไข่นุ้ยกับกูมาขอ มึงช่วยแหลงดังๆ เลยสักที แม่เนียง แชร์ไปเลยแม่เนียง แชร์เลยแม่เนียง แม่เหนียวกัน แชร์เลย แชร์เลยแม่ ไม่รู้หน้าโชว์ปิดนะว่าพรือ อ๋อ ดูเสียงว่าคอยแลหนังสมพงษ์ดูต่อเดียว ไอ้หนังสมพงษ์เล่นต่อเพื่อ ต่อเดียวไอ้แลพี่สมพงษ์ แต่ว่าตอนนี้แลสมเพชรไปก่อน แลสมเพชรเสร็จต่อเดียวแลสมพงษ์ พอสมพงษ์เสร็จพี่น้องอย่าแขบกลับนะ ต่อเดียวเรามีโชว์แล้ว โชว์สุดท้าย โชว์ไอ้ไร ยกเหล็กใส่รถหกล้อ เย็ดแม่มพอได้นั่งคลาวแล้วแลโชว์มึงอยู่ไอ้พี่เท่ง นี่พี่สมพงษ์ สมเพชรนะ พี่สมพงษ์นะ กูหนังพรเพชรเห็นไหม สมพงษ์ พรเพชรไปเนี่ยนะ ต่อเดียวเชิญแกขึ้นมาว่าบทว่ากลอนแล้วก็เปิดโชว์ ต่อเดียวให้พี่น้องได้แล แต่ช่วงนี้ฟังหนังตะลุงก่อน ขอเวลาพี่น้องไม่นานครับ ตอนนี้ขอเวลาแป๊บเดียว ขอเวลา 3 ชั่วโมง พี่น้องเล่นหนังแป๊บเดียว อ๋อ เอามาทำไมล่ะ กูนึกว่าหลับแล้ว ตื่นเล่นเหียไปพัก ถามกูว่ามาทำไม มาทำไม ไม่รักก็ไม่ต้องมา เพลงนี้อะพี่เบิร์ดหนู ตั้งแต่เด็กกูไม่เกิดทีหนู ว่างนี้ก็ฟังเพลงไอ้นั่น ไอ้นั่นก็แกว่า แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดารากู แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดารากู พี่มายืนโชว์สิบบูทบูทสิบ กางเกงในสีขาว สีเหลือง สีแดง มาด้วยพี่เลย วันนี้พาน้องกลับไปยังนครนะ ทางนี้จ้ะ พาไปยังนครศรีธรรมราช สักวันหนึ่งจะเป็นเมียกู เฮ้ย จู้อย่างนั้นกูว่าแล้ว นี่เราต้องไปกันแล้วแหละเท่งกับฟ้าชาย ต้องไป แต่ฟ้าชายสั่งไว้แล้วว่าการเดินทางในครั้งนี้ พี่หนูนุ้ยหรือพี่เท่งต้องเป็น รปภ. รักษาความปลอดภัย มึงเป็นแต่หนูนุ้ยวันนี้กูไม่ค่อยบาย ไม่เท่ง แบ่งกันให้ชัดเจนเลย นับ 1 ถึง 10 ถ้า 10 อยู่แก่ใครคนนั้นเป็น รปภ. รปภ. มึงรู้ไหมแปลว่าพรือ ไอ้ไร รปภ. อยู่แก่ลีไม่รู้จัก รปภ. โง่ตายโหง ไอ้ไร รปภ. ลูกปลาพุงนั่นแหละ อ๋อ รปภ. นี่คือหมายถึงรักษาความปลอดภัย คำหยอกกูเขียนเป็นเพลงไว้ ว่าพรือ พทม. นั้นคือพันธมิตร เข้าข้างคนผิดคือพวก นปช. รับใช้ชุมชนก็เรียกว่า อสม. รับใช้ชุมชนก็เรียกว่า อสม. ถ้า รมต. นั้นคือรัฐมนตรี เอ้า คำย่อมีมากมายหลายสิ่ง เป็นหลักความจริงที่เราควรจะมี อย. รับรองว่าเป็นของดี นั่งรถไฟคุยต้องนั่งรถ รฟท. อบต. ก็ต้องรับใช้ชาวบ้าน เป็นแพทย์ที่วานก็เรียกว่าเป็น รด. เป็นอะไรรัดดวง พอ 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 ยัดแม่มเพลงกูมาหรอยๆ ปีนี้พาไปออกลัดดวง ไม่เตะตำปรือ ฟ้าชายไว้เป็น รปภ. วันนี้มึงเป็นคน ไม่ว่างกูไม่เป็น พันนี้ตาแข่งนับ 1 ถึง 10 กัน ถ้า 10 อยู่แก่ใครคนนั้นต้องเป็น รปภ. 10 อยู่แก่ใครคนนั้นรักษาความปลอดภัยเป็น รปภ. เอาได้ถ้าพันนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 อยู่แก่มึง มึงเป็น รปภ. กูไปแล้ว โอ้ เดี๋ยวจ้ะ เอาเอิน เอาเอิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 จะใช่รู้เองแต่กูแล้ว 10 นี่ ว่ากูใส่สรงใส่ผ้าถุงไม่น่าอีมี 10 มันนับพรือไอ้หนูนุ้ย มันนับแต่เดียว มันนับหนึ่งแก่มันก่อนแต่เดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไอ้หนูนุ้ยนับหนึ่งแก่มันก่อน 10 มาอยู่กู ลองนับหนึ่งแก่กูเลย 10 ไปอยู่ใคร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ถ้านับหนึ่งแก่กูก่อน 10 อยู่แก่หนูนุ้ย ไอ้นี่ปัญญา แต่ว่ายังปัญญาน้อยกว่ากูเลย มึงเกมดีไอ้หนูนุ้ย เกมนี้ นับ 1 ถึง 10 แต่ว่ามีข้อแม้สักนิด ข้อแม้ไรเท่ง ต้องนับหนึ่งที่กูก่อน สวย ลูกค้าหยับจับติดแล้วว่าเจ้ามือโจ้ แต่กูกันโจถึงขั้นนี้เนี่ย กูมากลัวไหม กูโจเดือนหน้าแล้วแหละ นับหนึ่งแก่มึงก่อนเลยไอ้เท่ง เออ นับหนึ่งแก่กูก่อน เอาลองแล หนึ่ง สอง สาม ซิม สี่ แต่อย่าซิม ไอ้ไรก็ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 โยแก่มึง กูไปแล้ว โอ้ แล้วมาโยแก่กูพรือแล้ว 10 นี่ แล้วนับหนึ่งแก่กูแล้วนี่ มันนั่งพรือ มันนับพรือ มันนับพรือ กูกับพวกเขาว่ามานั่งในหลังโรงว่ามันนั่งพรือ ได้ทีแล้ว หนึ่ง สอง สาม ซิม เย็ดแม่ม ซิม นี่กูจะได้ตาย
ออกมาตาสาวบ่าวจะพาเธอมาชมไม้ สายพานากับป่าพาเนิน ออกมาตาสาวเดินชมไม้ น้องนาที่สายพานา มองสุดหูสุดตา สาใครน้องสบายใจ หนูปักสีปักษาพี่นามันมากสิ้น เห็นปักสิ้นมันบินอยู่ บ่าวเออ ที่พุ่มไม้ไว้ไว้ เราเดินทางจากสุราษฎร์พลัดมาไว้ถึงหัวไทร เห็นต้นตาลทางที่ผ่านมา มาถึงระโนดเห็นต้นโหนดยืนต้นเดียว นั้นเห็นนกตัวสีเขียว มันเป็นนกไรนะพี่นะ เสียงมือกลองว่ากินดี นกไอ้ไรล่ะพี่บอกน้องมาเถิดกา ไหนเนตรพี่อย่าบอกน้อง บ่าวเออ เพราะน้องข้องใจ นกไรล่ะพี่เนตร โปรดบอกน้องมาสักที อ๋อ เนตรพี่บอกว่านกปากอ่าง แต่เสียงว่านกยางกินไม่ค่อยไหว แต่เสียงว่านกปากอ่าง บ่าวเออ ถ้าได้ย่างไฟ บอกซ้ำไว้เรื่องกินนก น้องอย่าหยิบยกมาพาที เพราะคนที่นี่เขาสงวนน้องนะ รักษาไว้ให้เด็กหญิงชาย น้องเออ ในเรื่องนกพวกนี้ รักษาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดู คู่กับถิ่นนี้ นกปากห่างที่นี้มีหลายตัว ฮือแล้วโน่นนกไรล่ะพี่กา ที่บินมาทั้งคู่ แหม แถวนี้นกมากมายเลยนะพี่ แถวอำเภอหัวไทร อำเภอระโนดเนี่ย น้องเอกเนี่ยไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้เลย มีท้องทุ่ง มีต้นไม้ มีต้นตาลด้วย
จริงนะน้อง แถวบ้านพี่ไม่ค่อยมี
มีนกมากมายเลย
ถัดจากนี้ไปถึงทะเลน้อยอะน้อง นกมากมายเลย
นั่นนกอะไรล่ะ
ไหนล่ะ
นั่นไง
อ๋อ
น้องนกไร บินไปนะทั้งคู่ ตัวเมียกับตัวผู้มาเคียงคู่ปักษา นอนนางนะนกหาง จับกิ่งนะพังกา พอเมียหงายตา ผู้มากกหาง อ๋อ จริงเหรอ
ใช่แล้วน้อง
ตัวเมียยักคอ ผู้หล่อนะเคียงข้าง ดูท่าทางนางนกนี้มีหวัง ตัวผู้นะชอบกก นางนกนะนอนรัง พอเมียงัง ผู้นั่งอยู่บน ทำไมนะนางนกมา ทำไมนะนางนก เดี๋ยวกกเดี๋ยวหาง สนุกจัง ทั้งวันกี่หน หังกันนะเรื่อยๆ จนเหนื่อยเต็มทน ผู้นั่งอยู่บน หังจนเมียเบื่อ ตัวผู้มาบอก นางนกนั้นออกนอน ตัวผู้ป้อน นางนอนกินเหยื่อ พอดูปักษา ดูปักสีไม่มีเบื่อ บุญเหลือกับพี่ น้องรักหรือยัง เสียงคืนกว่ากว่า บอกญาตินะพี่น้อง พรเพชรนั่งบ้านซอง มาร้องกล่อมขวัญ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ เข้ามาเร็วพลัน ชมพี่ชาย จัดให้อย่ารีรอ มาเถิดชมพี่ พาเจ้าหน้าที่แก่โจพา พรเพชรน้องยา ใครจะโชว์ความหล่อ แม่แม่ยังนั่ง ยังท่ารอ พรเพชรลูกแกโจ โชว์ความหล่อให้แม่แล ยังพี่สมพงษ์ บ่าวเออได้ครื้นเครง ให้ร่วมร้องเพลง ได้ร่วมร้องเพลง คืนนี้มาอย่างเอ ลูกแกโจพาให้วงศาแม่แล คนเฒ่าคนแก่ นั่งแลไม่กี่คน ไว้โอกาสหน้า ค่อยเข้ามาแล้ว พอชาวบ้านเขาลุกมาแล้วสักสี่หน พ่อแม่นะที่นั่ง ฟังกันสี่ห้าคน
เหตุผลไม่พอ ลูกต้องขออภัย เที่ยงคืนกว่าๆ จะลาน้องพี่ ขอให้โชคดี ไม่ว่าปีไหน วงศาแม่นั่ง ฟังอย่าไป หน้าใหญ่ออกโอด หนังโฆษณา ไหนพี่สมพงษ์ ให้เดินตรงมาบนนี้ สมพงษ์คุณพี่ เชิญบนนี้นะพี่นะ พอตามคำขอ พี่พงษ์เออ แกจอแล้วพี่ยา เชิญพี่มาว่า หน้าเวที ถ้าพี่ยังนั่ง ฟังไม่ไปไหน มาสักเดียวใจ สมพงษ์พี่อย่าหนี ลูกก็น่าเคารพ เมื่อมาพบกับน้องพี่ ในเช้าตามนี้ แม่นั่งอยู่ที่ใด ยังสองคนที่รำหน้าโรงหนัง สมพงษ์พี่นั่ง นั่งอยู่ที่ไหน โอ้คนจังอู พี่น้องเออ ที่นั่งอยู่ก็ไม่ไป หน้าใหญ่มุดโต นั่งวงไฮโลทั้งเพ มารำมาเริงรา ที่หน้าโรงหนัง พี่น้องได้ฟังไหมมั่งแม่ โอ้บ่าวสมพงษ์ พี่แกไม่ลังเล อยู่เท่อยู่ดี ขึ้นเวทีหนังตะลุง ได้ท้าฟังบนโรงหนังคืนนี้ สมพงษ์นะคุณพี่ โชคดีมีหวัง พอแล้วไงพี่น้องหญิงชาย คืนนี้จะได้ฟังบนโรงหนังพี่สมพงษ์กับพรเพชร อ๋อ พี่น้องเออ ต้องหรอยเด็ดแน่นอน เดี๋ยวให้พี่พงษ์โชว์สักเพลงสองเพลงนะครับ ตามคำขอ ผลงานของพี่สมพงษ์ วงศ์ลกลักนะครับ ครับพี่น้องครับ ตามคำขอ แต่เดี๋ยวพอลุงแกขึ้นมาบอกว่า ให้พี่สมพงษ์สักเพลงจังหวะ ถึงพี่ดีครับ